รายงานการปฏิบัติงาน ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวีระวุฒิ พงษ์จันทร์ ครูประจำวิชาศิลปะ ข้อมูลส่วนตัว นายวีระวุฒิ พงษ์จันทร์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ สามหนึ่งเก้า บ้านไทยเจริญ ตำบลหนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ คุณวุฒิทางการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง จำนวนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ และวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวนหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านการจัดการเรียนการสอน กระผมได้มีการวิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียน มีการผลิตสื่อเพื่อใช้ในการเรียนรู้ มีการจัดทำคลิปวิดีโอการสอน และใบงานต่างๆ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนแบบ on hand ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีการประชุมวางแผนตามกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ร่วมกับผู้บริหาร คณะครู ในการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand มีการตั้งกลุ่มไลน์ของสายชั้น เพื่อติดต่อสื่อสารกับนักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อสร้างความเข้าใจในการเรียนการสอนแบบ on hand ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผนการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเลือกการเรียนการสอนแบบ on hand สอง จัดทำเอกสารใบงานศิลปะ ส่งกับหัวหน้าสายชั้น สาม หัวหน้าสายชั้นรวบรวมใบงานของแต่ละวิชาส่งที่ฝ่ายวิชาการเพื่อตรวจสอบ สี่ ถ่ายเอกสารใบงานของแต่ละสัปดาห์ ห้า แจ้งให้นักเรียนผู้ปกครองมารับใบงานของแต่ละสัปดาห์ในทุกๆวันศุกร์และวันเสาร์ หก สรุปรายงานการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ส่งผู้บริหารในทุกๆสัปดาห์ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำเสนอ Best Practice ในระดับภาคเพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เข้าร่วมอบรมออนไลน์ โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง เข้าร่วมอบรมประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาปรับปรุงเว็บไซต์ สถานศึกษา เพื่อรองรับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การทำคลิปวิดีโอ มาตรการการคัดกรองของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดทำคลิปวิดีโอ นำเสนอการนิเทศภายในของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดทำคลิปวิดีโอ โครงการโรงเรียนสุจริต ตามโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริตของโรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง การจัดทำคลิปวิดีโอ นำเสนอวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านนวัตกรรมการบริหารการจัดการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โอเน็ต ตามโครงการ Innovation for Thai Education ชนะเลิศในระดับภาคและระดับประเทศ การจัดทำคลิปวิดีโอ การประกวดสุนทรพจน์ เรื่องรู้คุณค่าในตนเอง ของเด็กชายปัญญพลปะกัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง จัดทำคลิปวิดีโอการบริหารแบบมีส่วนร่วมบูรณาการ ร่วมกับกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และการจัดการเรียนรู้แบบ on hand ตามศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้จัดทำประกาศต่างๆ เช่น การปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ วารสารประชาสัมพันธ์ ในเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง จนมีผู้ติดตาม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน ได้จัดตั้งกลุ่มไลน์สายชั้น เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand จัดสถานที่ในการประชุมต่างๆ จัดเบรกและงานเทคนิคต่างๆ การรักษาวินัย การประพฤติตนและการเคารพกฎระเบียบต่างๆ การลงชื่อมาปฏิบัติงาน ก่อนเวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไม่เคยขาด และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาทางราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง การอยู่เวรรักษาการในช่วงเวลากลางคืน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง หกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น มาปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งไม่เคยขาด เวรประจำวันอังคาร กระผมได้มาปฏิบัติหน้าที่ก่อนเวลา เจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น เตรียมจุดคัดกรองและทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ความเสียสละและอุทิศเวลาให้ราชการ อุทิศเวลาให้กับงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือทำงานล่วงเวลา ด้วยความเต็มใจไม่จำกัดเวลา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง หากผิดพลาดประการใด ขอน้อมรับเพื่อจะนำไปพัฒนา และปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ